Amarinbooks Podcast ทดลองฟังกับ Amarinbooks Podcast
ให้ความโดดเดี่ยวเชื่อมเราไว้ด้วยกัน ทาคาชิ ไซโต้เขียน ณภัทร หัตถยานันท์แปล บทที่ 1 10 ปีแห่งการสูญเสีย ความโดดเดี่ยวกับตัวฉัน ช่วงเวลาอันโดดเดี่ยวของผม เมื่อปี 2005 ผมได้ออกหนังสือไปมากกว่า 30 เล่ม นอกจากนี้ยังมีงานวิทยากร งานสอน งานเกี่ยวกับสื่อบันเทิง และงานบรรณาธิการงานเขียน ผมทำงานจนตัวเองก็ไม่เข้าใจเหตุผลด้วยเหมือนกันว่าทำไมต้องทำงานมากขนาดนี้ ในขณะที่ผมรู้สึกขอบคุณกับการที่ได้รับโอกาสในการทำงานต่างๆนี้ ก็ยังมีอีกความคิดหนึ่งที่ลอยขึ้นมาในหัว นั่นก็คือทำไมเมื่อ10 ปีก่อนผมถึงไม่มีโอกาสได้ทำงานเหมือนตอนนี้เลย สิ่งที่ผมได้ทำในโรงเรียนกวดวิชาประถม ไม่ว่าจะเป็นการอ่านออกเสียงหรือวิธีการหายใจที่ผมพูดเน้นย้ำอยู่เสมอนั้น เป็นสิ่งที่ผมได้สร้างมันขึ้นมาเอาไว้เมื่อ10 ปีก่อนแล้ว กล่าวคือแม้จะเป็นเมื่อ10 ปีก่อนนั้น ผมก็ได้ทำงานที่เหมือนกับงานในตอนนี้มาแล้วนั่นเอง และยิ่งไปกว่านั้น ตอนนั้นผมมีทั้งพลังกายที่มากมายเหลือล้นกว่าตอนนี้ ทั้งยังมีความคิดที่เฉียบแหลมรวดเร็วกว่า แต่ทว่าตอนนั้นกลับไม่มีใครยอมรับผมเลย จึงพูดได้ว่าความคับแค้นใจในตอนนั้นทำให้ผมต้องทุ่มเททำงานหนักมาจนถึงปัจจุบัน เรื่องที่ทำไม่ได้ในตอนนั้นและความโดดเดี่ยว หากพูดกันตรงๆแล้ว ผมไม่แม้แต่อยากจะนึกถึงมันเลย แต่ทว่าถ้าหากการเล่าเรื่องเหล่านี้จะเป็นการให้กำลังแก่ผู้คนที่กำลังทุกข์อยู่กับความโดดเดี่ยวในตอนนี้ หรือเป็นพลังให้ผู้คนที่รู้สึกว่าอยากจะปลีกตัวจากสังคมกลุ่ม แต่หวาดกลัวความโดดเดี่ยวจนไม่สามารถก้าวเท้าออกมาได้ แม้จะเป็นกำลังใจเพียงเล็กน้อย แต่ก็คงมีความหมายอยู่บ้าง สำหรับผม ช่วงเวลานับจากตอนอายุ 18 ที่สอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่สำเร็จ จนถึงอายุ 32 ปีที่ได้เข้าทำงานที่มหาวิทยาลัยเมจิ ช่วงเวลา 10 กว่าปีมานี้ ผมได้ใกล้ชิดอยู่กับความโดดเดี่ยวอย่างลึกซึ้ง เป็นช่วงเวลา 10 กว่าปีแห่งความดำมืด ผมเรียกมันว่าอย่างนั้น ช่วงระยะแรกแห่งความโดดเดี่ยว เริ่มตั้งแต่สมัยที่ผมเป็นโรนิน จนถึงช่วงเป็นนักศึกษาปี 1 ปี 2 อาจจะมีหลายคนที่ตอนเด็กรู้สึกหลงไหลอยากที่จะใช้ชีวิตตัวคนเดียว แต่อาจจะเป็นเพราะผมถูกเลี้ยงดูมาในครอบครัวที่ทุกคนต่างครึกครื้นร่าเริง การออกมาใช้ชีวิตตัวคนเดียวในโตเกียวจึงไม่ค่อยสะดวกสบายเลยแม้แต่น้อย พอล้มตัวลงนอนและจ้องมองเพดานใต้หลังคาก็รู้สึกหดหู่อย่างท่วมท้นว่า มีเพียงแค่ฉันคนเดียวสินะที่ถูกแยกออกมาให้อยู่ในซอกหลืบของจักรวาล นอกจากนี้การใช้ชีวิตแบบโรนินทำให้ผมรู้สึกว่าชีวิตของตัวเองหยุดอยู่กับที่ไม่ขยับไปไหน และความรู้สึกโดดเดี่ยวนั้นก็ซึมลึกลงสู่หัวใจไปทุกอณู การสอบเข้ามหาวิทยาลัยให้ความรู้สึกใกล้เคียงกับการแข่งขันระดับประเทศหรือกีฬาโอลิมปิก การสอบจะถูกจัดขึ้นปีละ1ครั้ง ความสำเร็จของ1ปีที่ได้ทุ่มเทใช้เวลามาหลายต่อหลายวัน จะถูกตัดสินภายในช่วงเวลา 1-2 วัน หากเป็นนักเรียนมัธยมที่เข้าสอบในปีนั้นแล้วก็ เพียงแค่แสดงความสามารถที่สะสมมาหลายต่อหลายปีออกมาทั้งหมดเท่าที่มีก็เพียงพอ แต่สำหรับโรนิน พวกเขาจะถูกไล่ต้อนจนไม่มีทางให้หนีไปมากกว่าเดิม ในวันที่สำคัญเช่นนั้นจึงต้องพยายามอย่างสุดความสามารถ สำหรับเด็กมัธยมที่เข้าสอบในปีนั้นอาจรู้สึกไม่กังวล แต่สำหรับโรนินแล้ว พวกเขายังมีความกดดันที่คอยวนเวียนติดตัวอยู่เสมอ แต่เมื่ออายุเกิน 30 ปี ผมจึงสามารถยอมรับได้อย่างง่ายๆว่า ถึงแม้เวลาในชีวิตจะช้าไปสัก1ปีก็ไม่เป็นไรหรอก หากเป็นผมในตอนนี้แล้วก็คงจะคิดว่าอะไรกันแค่ปีเดียวเอง แต่ตอนนั้นผมกลับรู้สึกว่าช่วงเวลา1ปีนั้นช่างเป็นการเสียเวลาอย่างมากที่สุด ถ้าหากจะพูดถึงสาเหตุของช่วงเวลา1ปีแห่งการหยุดชะงักนั้น ก็เป็นเพราะว่าตัวผมเองสมัยมัธยมปลายหมกมุ่นเรื่องกีฬามากเกินไป และเข้าสอบโดยที่เตรียมตัวอ่านหนังสือมาอย่างไม่เพียงพอ ทั้งๆที่ผมเข้าใจเช่นนั้นมาตลอด แต่ตัวผมกลับไม่สามารถให้อภัยกับการที่จะต้องมาใช้1ปี เพื่อการสอบเข้าครั้งที่2ได้เลย นอกจากนี้สถานภาพที่ไม่ได้สังกัดกับหน่วยใดๆนั้นเป็นต้นกำเนิดของความทุกข์ เรื่องนี้เป็นความโดดเดี่ยวระยะที่2ผมได้ลิ้มรสชาติแห่งความทุกข์ทรมานพอๆกับช่วงที่เริ่มหางาน ยกตัวอย่างเช่น การที่ได้บอกว่าตนเองเป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัย A หรือได้บอกว่าเป็นพนักงานจากบริษัท B ก็ล้วนทำให้เรารู้สึกมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกหรือสถานภาพทางสังคม แต่ตัวผมที่สอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่สำเร็จนั้น กลับไม่มีที่ยืนเลย ถึงแม้จะเป็นนักเรียนโรงเรียนกวดวิชา แต่ผมไม่ถนัดการตื่นเช้า จึงไม่ค่อยได้ไปโรงเรียนกวดวิชาสักเท่าไหร่ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ผมนั้นห่างไกลออกจากสังกัดทั้งปวง ตอนนั้นสิ่งที่ผมรู้สึกอย่างรุนแรงกว่าสิ่งใดก็คือ ความยึดติดที่ว่าจะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า ช่วงเวลาแรมปีที่เสียไปนั้นจะต้องไม่ไร้ความหมาย ถ้าหากเรื่องราวต่างๆผ่านไปได้อย่างราบรื่น จะมีอะไรอีกหลายที่ไม่สามารถไขว่คว้ามาได้ ความมุ่งมั่นที่ไม่รู้จักท้อถอยว่าจะต้องคว้าโอกาสนั้นมาให้ได้นั้นมีอยู่อย่างมากมาย พอหลังจากที่เข้ามหาวิทยาลัยมาแล้ว ผมถูกนักเรียนคนอื่นๆที่อายุน้อยกว่าผม1ปี พูดคุยด้วยภาษาที่เป็นกันเอง ทั้งยังถูกอดีตเพื่อนร่วมรุ่นเรียกแบบห้วนๆในฐานะรุ่นพี่อีกด้วย ผมจึงรู้สึกไม่สบอารมณ์อย่างยิ่ง เพราะว่าผมมีความถือตัวที่ว่าตนได้ฝึกฝนจิตใจมาอย่างหนักหน่วงเป็นเวลาตั้ง1ปี ชมรมที่เป็นความบันเทิงผ่อนคลายพื้นฐานของนักศึกษามหาวิทยาลัย ผมพูดได้เลยว่าเป็นสิ่งที่ผมรังเกียจมาตลอด คำว่า circle แรกเริ่มเดิมทีแล้วหมายถึงวงกลม ทุกคนต่างกอดไหล่เรียงแถวมารวมตัวและใช้เวลาร่วมกัน อย่างเช่นออกไปร้องเพลง ซึ่งเป็นภาพที่ชวนให้ผมรู้สึกหดหู่ ผมเป็นบุคคลอันตรายชวนทะเลาะไปเรื่อย ทำความสัมพันธ์ที่มีทั้งหมดพังทลายลง และแทบจะอยู่ตัวคนเดียวตลอดเวลา ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือหนังสือ ผมก็อยากจะทำความรู้จักสิ่งเหล่านั้นไปจนถึงเนื้อแท้ของพวกเขา แต่ในความเป็นจริงแล้วก็เป็นไปได้ยาก เพื่อนที่แสนดีเพียงคนเดียวของผมนั้นคือเพื่อนร่วมรุ่นเดียวกัน ที่มีความรู้สึกพ้องต้องกันว่า พวกเราจะไม่มีชีวิตอยู่ในยุคปัจจุบัน แม้กระทั่งหนังสือเองก็ตาม ผมถือคติว่าจะไม่อ่านผลงานการเขียนที่เป็นยุคปัจจุบัน หรือจะไม่อ่านหนังสือที่ติดอันดับขายดีจนเป็นกระแสอย่างเด็ดขาด ในช่วงที่ผมกำลังสับสนว่าจะเข้ามหาวิทยาลัยดีหรือไม่นั้น ผลงานฉบับเดบิวต์ของฮารุกิ มุราคามิเรื่องสดับลมขับขานที่เป็นกระแสอยู่ตอนนั้น ผมค่อนข้างใช้เวลามากพอสมควรกว่าจะสามารถอ่านงานเขียนชิ้นนั้นได้ หากมองจากสายตาของผู้หญิง ก็อาจจะเป็นงานเขียนเกี่ยวกับความโดดเดี่ยวแห้งแล้ง ที่มีตัวละครเอกเป็นวัยรุ่นหน้าตาดีคนหนึ่งเพียงเท่านั้น ซึ่งนั่นเป็นความโดดเดี่ยวที่ต่างออกไปจากที่ผมได้เคยลิ้มรสมา พออายุผ่าน 30 มา ผมก็ตั้งใจจะเยียวยาตัวเองจากความโดดเดี่ยว จึงหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา แล้วเริ่มอ่านอีกครั้ง ความรู้สึกที่ซึมลึกลงในใจนั้นกลับแตกต่างออกไปจากความรู้สึกร่วมที่เคยมีต่อผลงานชิ้นนั้น อาจจะพูดแก้ต่างได้ว่า นั่นเป็นการกระทำแบบหุนหันพลันแล่นเพราะอยู่ในวัยหนุ่ม แต่สำหรับผมในตอนนี้ก็เป็นเพียงแค่ความภาคภูมิใจอันจืดชืดที่ผมเคยดูแคลนมาก่อน แต่ทว่าตอนนั้นที่ทำแบบนั้นก็เพียงเพื่อปกป้องตัวเอง ผมใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความโดดเดี่ยวอย่างจวนเจียนจนแทบจะพูดได้ว่าคงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้ว ในความเป็นจริงผมรับเอาความโดดเดี่ยวเหล่านั้นเข้ามาด้วยความรู้สึกที่ใกล้เคียงกับความอาฆาตแค้น มันจะไม่จบลงแค่นี้หรอกนะ นี่แค้นครั้งนี้จะขอให้ชดใช้คืนกลับมา10เท่า20เท่า นั่นจึงเป็นครั้งแรกสำหรับผมที่ได้รับรู้ถึงพลังที่ทำให้คิดว่าตัวเองไม่มีความสุขเหลือเกิน และได้รับรู้ว่าสามารถเปลี่ยนความรู้สึกโดดเดี่ยวนั้นเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ได้ แสงสว่างในความโดดเดี่ยว ดังนั้นผมในสมัยก่อนจึงแทบจะไม่ได้พูดคุยกับใครเลยในชีวิตประจำวัน ไม่สิ ไม่มีแม้แต่คนที่จะมาคอยรับฟังเลยด้วยซ้ำ ก้มหัวทักทายผู้คนในร้านหนังสือบ้างหรือโรงอาบน้ำบ้าง แล้วก็สั่งอาหารในร้านบ้าง ได้ยินคำพูดที่ถูกกำหนดตายตัวอย่าง ขอบคุณสำหรับที่ผ่านมานะครับ และหนึ่งวันของผมก็จบลงท่ามกลางความเหงาเช่นนั้น ผมได้เข้าใกล้กับความเป็นคนอื่นที่ห่างไกลไปโดยปริยาย พอมองย้อนกลับไปหนังสือที่ผมอ่านตอนนั้นล้วนแต่เป็นงานเขียนที่ผมชอบมาก จริงๆส่วนใหญ่ล้วนแต่เป็นเรื่องราวที่มืดมนทั้งนั้น แต่เพราะว่าผมชอบอ่านงานเขียนที่มีลักษณะเหมือนกับคำสั่งเสียก่อนตาย ไม่ว่าจะเป็นคำสั่งเสียของนักรบไอซฮันที่ชื่อว่าบันทึกของชาวเมจิผู้หนึ่งหรือชีวิตของบีโธเฟนและจดหมายของแวนโกะนอกจากนี้ผลงานของชองฟรองซัวมิแลและโยฮันวูฟกังฟอนเกอเทผมก็อ่านมาแล้วทั้งนั้นถึงแม้ว่าพวกเขาจะถูกรู้จักในฐานะบุคคลผู้ยิ่งใหญ่แต่ในญี่ปุ่นพวกเราต่างอ่านเรื่องราวเหล่านี้อย่างเพลิดเพลินเพื่อที่จะมีความรู้สึกร่วมกับบุคคลเหล่านี้ในฐานะผู้บุกเบิกของความโดดเดี่ยวที่ถูกลืมเลือนไป ทำตัวเองให้เหมือนกับบีโธเฟนที่แขวนโชคชะตาเอาไว้กับบทเพลงซิมโฟนีหมายเลข 5และมีอาการหูดับจากการได้ยินเสียงดังจ้องมองภาพเขียนของแวนโกที่อยู่บนหน้าหนังสือรวมรูปภาพจมลึกอยู่กับความรู้สึกโศกเศร้าของเขาหลังจากที่มีเรื่องผิดใจกับปอโกแกงจะต้องตัดหูของตนเอง โมซาร์ทที่ถูกยอมรับมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วว่าเป็นเด็กอัจฉริยะนั้นในอีกแง่หนึ่งเขาคงจะมีความโดดเดี่ยวอยู่มากมายเหลือเกินก็เพราะว่าพรสวรรค์ที่มีมากมายเอ่อล้นขนาดนั้นคงจะไม่มีใครสามารถเข้าใจได้ ผมหลงใหลอยู่กับทฤษฎีการใช้ชีวิตของบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ที่เลือกเดินตามเส้นทางของตนเองโดยมีพรสวรรค์เหลือล้นของโลกของจิตวิทยา ตอนนั้นผมได้เพื่อนเพิ่มขึ้นจากสภาวะจิตใจที่คิดว่าตัวเราเองก็มีอะไรที่เชื่อมโยงกับคนคนนี้เหมือนกันนี่ สำหรับผมความโดดเดี่ยวเหลือล้นที่ผู้คนอันมีความสามารถได้โอบกอดเอาไว้และความรำคาญใจที่ทุกข์อยู่กับความไม่เข้าใจของผู้คนรอบข้างนั้นทำให้คิดได้ว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวมากเสียยิ่งกว่าอะไรทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นคุณลุงโกเท่หรือคุณลุงแวนโกะสำหรับผมแล้วการมีอยู่ของพวกเขานั้นเป็นแสงไฟที่ส่องสว่างเพียงหนึ่งเดียวสำหรับผม พอคิดย้อนกลับไปนักเขียนที่ผมมีความรู้สึกร่วมด้วยในตอนนั้นอย่างน้อยก็คือโคบายาชิฮิเดโอะซึ่งเป็นยุคที่ใกล้เคียงกับปัจจุบันมากที่สุด ผมเข้าใจดีว่าการรับรู้ทางอารมณ์ของผมในตอนนั้นกับการรับรู้ทางอารมณ์ของยุคสมัยในตอนนั้นไม่ได้ไปด้วยกันสักเท่าไหร่ แต่การรับรู้ทางอารมณ์ที่ผิดแปลกออกไปของตัวผมนั้นสำหรับผมแล้วเป็นความรู้สึกที่สบายใจอย่างประหลาดราวกับว่าตนเองกำลังสื่อสารกับผู้ที่เสียชีวิตลงเหมือนกับกำลังใช้ชีวิตอยู่ในอีกมิติเวลาหนึ่งที่ต่างออกไปจากผู้คนอื่นๆท่ามกลางความมืดมิดแห่งความโดดเดี่ยวตัวผมยังคงล่องลอยอยู่ในความมืดนั้นเพื่อมุ่งสู่แสงสว่าง และอีกคนหนึ่งที่ผมรู้สึกมีอารมณ์ร่วมกับผลงานของเขาก็คือซาคากุจิอาโกะซึ่งมีผลงานที่โด่งดังอย่าง Discourse on Decadence หรือทฤษฎีของการร่วงหล่น แต่หากถามว่าผมชอบงานไหนของเขาที่สุดคำตอบก็คืออิชิโนะโอโมอิหรือความคิดของก้อนหินและมาโนะไทคัตสึหรือความเบื่อหน่ายของปีศาจซึ่งเป็นผลงานที่ได้เรียงร้อยเอาความโดดเดี่ยวเกินต้านทานที่มีอยู่ในตัวเขาขึ้นมา เขามีความหลงใหลในพระพุทธศาสนาร่ำเรียนภาษาสันสกฤตเขาโหมเรียนอย่างหนักจนเข้าสู่สภาวะประสาทอ่อนแรงทำไมเขาถึงหักโหมมากถึงเพียงนี้กันผมจึงรู้สึกว่าลักษณะชนีก็คล้ายคลึงกับตัวผมเป็นอย่างมาก การเรียนภาษานั้นมีสิ่งที่ทำให้เราหลงใหลอย่างลึกซึ้งอยู่บ้างบางจุด สำหรับตัวผมแล้วในบรรดาวิชาตอนสอบเข้ามหาวิทยาลัย ผมถนัดวิชาภาษาอังกฤษ แต่ทว่ามากกว่าอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบ ผมกลับชอบอ่านงานเขียนของเบอร์ทรันด์ รัสเซล โดยอ่านเป็นต้นฉบับเสียมากกว่า แน่นอนว่านั่นออกจะหลุดจากจุดประสงค์การเตรียมตัวสอบ แต่ครั้งที่ผมได้อ่านภาษาอังกฤษของรัสเซล ผมรู้สึกดีใจว่ายังมีคนที่สามารถพูดถึงความเป็นจริงอันลึกซึ้งของชีวิตได้อย่างละเอียดลึกซึ้งอยู่ ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่แจ่มแจ้งชัดเจนเช่นนั้นนั่นเอง ช่างสวยงามเหลือเกิน เมื่อก่อนผมมีความรู้สึกต่อต้านการใช้ภาษาอังกฤษอย่างไม่มีแก่นสาร อย่างคำที่มีความหมายตื้นเขินเช่น oh yeah หรือ of course เป็นต้น แต่พอได้มาสัมผัสกับรูปประโยคอันสวยงามอย่างในงานเขียนของรัสเซลแล้วผมรู้สึกดีขึ้นมาก ราวกับว่าเขาได้เล่าเรื่องราวความลึกซึ้งของชีวิต เมื่อรัสเซลปรากฏออกมาในข้อสอบ ผมรู้ทันทีโดยที่ไม่ต้องดูข้อความอ้างอิงเลยว่านี่คืองานของรัสเซล ยิ่งไปกว่านั้นอาจจะมีแค่ผมคนเดียวที่รู้เรื่องนี้ก็ได้ พอคิดเช่นนั้นผมก็รู้สึกมีแรงฮึดขึ้นมา และเผลอทำท่ายกมือดีใจต่อหน้ากระดาษคำตอบ เมื่อนับจากช่วงเวลาที่ผมเป็นโรนินก็ผ่านมาได้ 25 ปี แต่เป็นสิ่งที่น่าแปลกใจว่าความทุกข์ใจและความรู้สึกไม่สบายใจต่างๆที่มีมาตั้งแต่สมัยนั้นกลับไม่ได้จางหายไป แถมความทรงจำมันทำให้เกิดความไม่สบายใจกลับเด่นชัดกว่าเดิม ถ้าหากจะมีสิ่งที่คอยสนับสนุนพลังของตัวผมเองในตอนนี้ หรือความปรารถนาในการทำงาน ผมคิดว่าสิ่งนั้นคงจะเป็นความรู้สึกโดดเดี่ยวที่เกิดขึ้นจริงอย่างแน่นอน ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นในเชิงสภาพจิตใจหรือในเชิงเวลา ผมไม่สามารถไล่ต้อนตัวเองให้ไปสู่ความโดดเดี่ยวได้อีกแล้ว พอได้มาลองคิดดูใหม่ก็พบว่าช่วงเวลาที่ได้อยู่ตัวคนเดียวในตอนนั้น เป็นช่วงเวลาที่มีค่ามากจริงๆ ช่วงเวลาแห่งความโดดเดี่ยวที่ได้สั่งสมพลัง ช่วงปี 3 ถึงปี 4 ของชีวิตมหาวิทยาลัย ความสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้างเริ่มพัฒนาขึ้นอย่างเล็กน้อย แต่พอเข้าสู่ช่วงปริญญาโท ผมก็กลับมาเผชิญกับความโดดเดี่ยวอีกครั้ง เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเสียเหลือเกิน เพราะผมนั้นไม่เหมาะกับการเรียนระดับปริญญาโทเลยแม้แต่น้อย ผมเข้าเรียนต่อปริญญาโทก็เพราะว่ามีความมุ่งหมายอันยิ่งใหญ่ที่ตั้งใจหวังจะเปลี่ยนแปลงระบบการศึกษาของญี่ปุ่น แต่ทว่าความคิดของผมกับคนอื่นๆรอบข้างแตกต่างกันเกินไป ความแตกต่างนั้นปรากฏให้เห็นได้ในทุกๆคำพูดและการกระทำ จนในที่สุดก็เห็นได้อย่างชัดเจนและรุนแรง ความสัมพันธ์ของผมกับอาจารย์ที่ปรึกษาก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ไม่มีกำลังใจที่จะทำทั้งนั้น ผมจึงออกไปดูหนังแนวมิวสิคอลทุกวัน หากถามว่าทำไมต้องเป็นหนังมิวสิคอล ผ่านมาจนถึงวันนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน อาจเป็นเพราะอยากจะรู้สึกสนุกเพียงอย่างเดียวก็ได้ ส่วนวิทยานิพนธ์ปกติแล้วจะเขียนให้เสร็จภายใน 2 ปี แต่สุดท้ายแล้วผมเลือกเป็นนักเรียนปริญญาโทที่ไม่เขียนวิทยานิพนธ์ ที่ผมเขียนไม่ได้ก็เพราะว่าผมคงเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าการศึกษาระดับปริญญาโทผิดไป บางทีสิ่งที่ผมต้องการอาจจะคือการทำงาน แต่กระนั้นผมก็ได้นำพาตัวเองไปอยู่ในสถานที่ที่ห่างไกลจากคำว่าการทำงาน เพราะแบบนี้จึงรู้สึกขุ่นเคืองอยู่ในใจมาตลอด ถึงแม้จะนั่งเรียนอยู่ในห้องเรียน แต่กลับรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้มีพัฒนาการใดๆ จึงทำให้รู้สึกทุกข์ใจมากกว่าเดิม พอเป็นเช่นนั้นผมจะทำอย่างไร ผมเลือกที่จะเก็บตัวเงียบอยู่คนเดียว ตอนนั้นในคณะศึกษาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยโตเกียว มีประเด็นว่าจะปรับปรุงห้องห้องหนึ่งขึ้นมาใหม่ จึงมีการเสนอว่าจะทำเป็นห้องเสื่อทาตามิ เพื่อที่จะเรียกเด็กๆมารวมตัวกันได้ บางครั้งห้องเสื่อทาตามิก็ถูกใช้จัดสัมมนา แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นห้องว่าง สำหรับนักศึกษาระดับปริญญาโทแล้ว สถานที่ที่เป็นเสมือนห้องวิจัยของตัวเองนั้นไม่มีหรอก แต่ด้วยความที่ผมชอบเสื่อทาตามิมากอยู่แล้ว จึงเข้าไปเก็บตัวอยู่ในห้องนั้นโดยปริยาย การกระทำเช่นนั้นอาจจะใกล้เคียงกับการครอบครองไว้เพียงผู้เดียวโดยไม่ชอบทางกฎหมายก็จริง แต่ผมไม่ได้อยู่ในห้องเป็นระยะเวลายาวนานขนาดนั้น ต่อให้เป็นนักศึกษาปริญญาโทก็คงจะไม่เข้าใกล้ห้องนั้น ผมคิดว่าข้างในคงจะมีบรรยากาศที่ไม่ชวนให้เข้าใกล้ ราวกับว่าไม่มีใครสามารถอยู่ในห้องนั้นได้นาน ผมรู้สึกผิดจนถึงตอนนี้ แม้ว่าผมจะเรียนต่อจนถึงระดับปริญญาเอก ผมก็มักจะอยู่มหาลัยจนถึง5 ทุ่มทุกคืนในตอนนั้นประตูกลางของมหาลัยก็ปิดหมดแล้ว ผมเลยต้องปีนข้ามรั้วออกไป ทำไมผมถึงอยู่ตัวคนเดียวได้นานขนาดนั้น ผมเองก็ไม่เข้าใจ ผมกลับบ้านด้วยการข้ามรั้วมหาวิทยาลัยออกไปทุกวัน ช่วงนั้นผมอ่านหนังสืออยู่ในห้องเสื่อทาตามิมาตลอด บางครั้งผมก็เผลอหลับอยู่ในห้อง ผมใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในห้องนั้นมาเสมอ ผมตั้งใจอ่านหนังสืออย่างเอาเป็นเอาตาย จนคิดว่าสิ่งที่ทำอยู่นั้นได้เกินระดับของความเป็นมนุษย์ไปเสียแล้ว ในเมื่อไม่มีใครเข้าใจตัวผมที่เป็นเช่นนั้น ผมจึงตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าจะเลิกพูดคุยกับคนอื่นอย่างจริงจัง บทสนทนาไร้สาระทั่วไปนั้นอาจมีบ้าง แต่หากเป็นเรื่องสำคัญหรือเรื่องที่เป็นเหมือนไอเดียของตัวเอง การไม่พูดให้คนอื่นฟังจะเป็นการรักษาพลังงานได้มากกว่า แต่ผมก็ไม่คิดว่าการเล่าไอเดียให้คนอื่นฟังนั้นจะเป็นการถูกขโมยไอเดียไป แต่ตอนนั้นผมกลับรู้สึกจริงๆว่าหากเล่าไอเดียให้คนอื่นฟังเมื่อไหร่ พลังงานที่ใช้สำหรับการทำงานนั้นจะถูกพรากเอาไป แต่ตอนนี้ผมกลับไม่ได้มีความคิดเช่นนั้นแล้ว การที่ได้พูดความคิดของตัวเองออกไปทั้งหมด อาจจะเป็นปฏิกิริยาตอบโต้ก็ได้ละมั้ง อาจจะฟังดูแปลกไปบ้างเล็กน้อยที่ประสิทธิภาพในการผลิตผลงานเพิ่มมากขึ้น จากการครุ่นคิดเงียบๆหลังจากที่เข้าหลักสูตรปริญญาเอกแล้ว ผมก็เริ่มเอาแต่เขียนวิทยานิพนธ์ และแน่นอนว่าวิทยานิพนธ์ไม่ได้ทำเงินให้กับผม แต่ไม่มีอะไรอย่างอื่นให้ทำแล้ว และตอนนั้นผมได้แต่งงานอย่างไม่ได้ตั้งใจมาก่อน ผู้ชายเรานั้นมาอยู่เป็นโสดตัวคนเดียวก็แทบจะเป็นคนที่ไม่เอาไหน แต่เมื่อแต่งงานแล้วกลับมีความรู้สึกที่เหมือนกับว่าถูกให้แบกรับโชคชะตาอะไรสักอย่างขึ้นมาอย่างกระทันหัน หากถามว่าสิ่งที่ต้องแบกรับเอาไว้คืออะไร ก็มีเพียงแค่วิทยานิพนธ์เท่านั้น ดังนั้นผมจึงเปลี่ยนตัวเองเป็นนักผลิตวิทยานิพนธ์และรวบรวมข้อมูลต่างๆอย่างต่อเนื่องเพื่อหาข้อสรุปออกมา และนี่ก็คือความทรงจำแห่งความโดดเดี่ยวช่วงที่2ส่วนช่วงที่ 3 คือตอนที่ผมสูญเสียสถานภาพนักศึกษา กลายเป็นคนว่างงานและมีลูก ช่วงเวลาหลายปีนั้นเป็นช่วงเวลาที่เศร้าเหลือหลายจนไม่สามารถเล่าออกมาได้ ช่วงนั้นผมทำให้คนที่ออกไปดื่มเหล้ากับผมต้องเดือดร้อนพอสมควร ผมจึงอยากจะขอใช้พื้นที่ตรงนี้เพื่อกล่าวคำขอโทษต่อพวกเขา ช่วงเวลา 10 ปีแห่งความมืดมน ตัวผมที่เคยทำตามใจชอบมาอย่างตลอดตั้งแต่ยังเด็ก ได้ตกลงสู่หลุมพรางและติดอยู่ในนั้นอย่างไม่รู้ตัวทั้งๆที่ความโดดเดี่ยวไม่เหมาะกับตัวผมเลยแม้แต่น้อย แต่ผมก็มีช่วงเวลาแห่งความโดดเดี่ยวและช่วงเวลาที่ความสมดุลของสภาพจิตใจอยู่ในช่วงวิกฤตด้วยเช่นกัน แต่จากการอยู่กับความโดดเดี่ยวอย่างแท้จริงแล้ว ทำให้ผมได้เรียนรู้ถึงสิ่งที่เรียกว่าผู้ถือสันโดษ หากพูดให้ชัดก็คือ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นจริงในตัวผมตอนนั้นก็คือ ยังมีบางเรื่องที่ไม่สามารถทำให้บรรลุเป้าหมายได้ จากการรวมตัวเป็นกลุ่มอยู่ด้วยนี่นา สำหรับนักปีนเขานั้นมีทั้งบุคคลที่ไปกันเป็นทีมหรือคนที่ออกไปปีนคนเดียว ไม่มีทั้งคนที่ขอให้พวกเขาปีนและไม่มีทั้งคนที่ขึ้นไปปีนแทนพวกเขา การปีนเขาในความเป็นจริงนั้นเป็นสิ่งที่ยากลำบากเกินไป ซึ่งผมไม่ถนัดเอาเสียเลย หากเป็นการปีนเขาแห่งจิตใจ ไม่รู้ทำไมถึงรู้สึกถนัดเสียเหลือเกิน และผมมักจะเดินคนเดียวมาตลอด หากมีใครสักคนอยู่เคียงข้างด้วยตอนนั้นก็นับว่าดีแต่ในหมู่ผู้ถือสันโดษพวกเขาอยากปีนคนเดียว โดยที่ยังหวังว่าจะได้บังเอิญพบเจอกับผู้ปีนเขาคนอื่นๆระหว่างทางเสียมากกว่า
เพราะเรื่องราวดีๆ ฟังได้ทุกวัน
ติดตามหนังสือเล่มนี้ต่อได้จากร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ติดตาม Amarinbooks Podcast ได้แล้วทุกช่องทางรับฟังของคุณ ทั้งSoundCloud Podbean Spotify และ YouTube Amarinbooks